ไปดูสระน้ำค่ะ ตอนนี้เป็นตอนประมาณบ่าย 3 นะคะ มากับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเดินนำไปโน่นค่ะ จะไปดูว่าต้นฟักทองนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ กับต้นพริกนะคะ พามาชมธรรมชาติด้วยนะคะ อุ๊ย คุณพ่อนะคะ จะให้เรานำไปนะคะ ต้นส้มเสี้ยนเยอะนะคะ แต่ยังไม่เห็นลูกนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ต้นส้มเสี้ยนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเถาวัลย์นี้นะคะ อันนี้นะคะ แต่ยังไม่เห็นลูกนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ป้อ ตวยมาเพ่ ตวยมาเพ่ ก็คือว่าตามมาทางนี้ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เจอมะก่ำตาเสือเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ มะก่ำตาเสือ นี่ค่ะ เม็ดแดงๆ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ นักประดิษฐ์นะคะ ก็จะนิยมเอาไปทำตาตุ๊กตานะคะ อันนี้นะคะ แดงๆ นะคะ อันนี้นะคะ มะก่ำตาเสือนะคะ มีสองพันธุ์นะคะ แต่เรายังไม่เจออีกพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปลือกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ มะกำต๋าเสือ ก็คือมะกำตาเสือนะคะ อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นดำครึ่งกับแดงครึ่งนะคะ อันนี้แดงล้วนเลยค่ะ นั่นค่ะ ใกล้ถึงสระแล้วค่ะ นั่นค่ะ คุณพ่อเดินไปโน่นนะคะ อุ้ย <laughs> เจอหนามนะคะ เจอหนามแล้วนะคะ <laughs> อุ้ย <laughs> หนามเกี่ยวนะคะ <laughs> ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ น้ำก็จะแห้งมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ น้ำสระนะคะ แห้งค่ะ นี่ค่ะ ตอนหน้าฝน น้ำจะอยู่ตรงขอบนี้เลยนะคะ ขอบด้านบนนี้นะคะ ตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวก็จะออกแห้งๆ แล้งๆ หน่อยนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก อุ้ย แมลงเข้าตา อุ้ย <laughs> แมลงเข้าตานะคะ แต่หายแล้วค่ะ โอ้ย นะคะ เออ ป้อเจ้า ป้อเจ้า มัน เดี๋ยวนะคะ จะให้คุณพ่อดูว่าแมลงเข้าตาหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยว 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 ออกแล้ว
<laughs> ออกแล้วค่ะ พอดีว่า <laughs> เข้ามาในป่าเนาะ แมลงนะคะ ไหนคุณพ่อ คุณพ่อชี้ นี่ค่ะ พอดีเมื่อกี้แมลงเข้าตาก็เลยไม่ได้ให้ชมพริกอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ออกลูกสวยเลยค่ะ พริกแด้ขี้หนูนะคะ นี่นะคะ สวยเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ออกเยอะเลย นี่กิ่งนี้ก็ออก เดี๋ยวมาดูต้นด้านนี้ด้วยนะคะ โอ้ ต้นนี้ก็ออกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกเยอะเลยค่ะ ออกเยอะเลย
แกนที่เขาเคยขึ้น
เออ เป็นหลายต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ
มันหึง มันเลยต๋าย
นี่ต้นนี้ก็เป็นค่ะ ไหนต้นพริก เดี๋ยวก่อน
นี่ก็เยอะ
นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ ออกเยอะเลย นี่ค่ะ ออกเยอะเลย
เออ นี่ใหญ่เลยลูกนี่ แต่ดูมันแต่บ่ได้นะ ดูมันแต่มัน
แล้วก็ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็กำลังเติบโตดีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ แต่อาจจะแคระแก่นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณพ่อ อันนี้ค่ะ กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบแต่มันออกเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> กระเจี๊ยบมีอยู่ลูกเดียวค่ะ เนี่ย เป็นกระเจี๊ยบนะคะ ทางเหนือนะคะ เรียกว่ามะเขียละโว้ มาเขียละโว้ค่ะ ก็คือกระเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ก็นี่ค่ะ ต้นฟักทองที่เราทำร้านให้เขานะคะ นี่ค่ะ ทำร้านให้เขา ให้เขาขึ้นไปตรงที่ด้านบนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ฟักทอง นี่มีตรงนี้ด้วยนะคะ
กระเทียมเนี่ย ทำไปปุ่น ปุ่น ปุ่น
นี่ค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาขึ้นที่ร้านเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ
นั่นน่ะ รอยมันออกนั่นน่ะ ขึ้น
นี่
เฮ้ย เพ่ ลุ่มเพ่
ลูกสวยเลยค่ะ
ลุ่มนี่
นะคะ
เออ นั่นน่ะ
นี่ค่ะ
ลุ่ม
<laughs> เห็นไหมคะ คุณพ่อบอกว่าอย่าไปจับเขามากนะคะ เดี๋ยวเขาไม่โต <laughs> นี่ค่ะ
ข้างล่าง
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คุณพ่อบอกว่าอย่าไปจับเขามากนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่โต
นั่นน่ะ ข้างล่างนั่นน่ะ
โอ้ ข้างล่างนี่สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สองลูกเลย นี่ สวยเลยค่ะ เห็นกันไหมคะ พอดีถ่ายเป็นกล้องหน้าค่ะ จะมองไม่ค่อยชัด เห็นเนาะ อยู่ด้านล่างมือนี่นะคะ <laughs> เป็นกล้องหน้านะคะ อันนี้นะคะ พอดีเราทำร้านให้เขานะคะ เขาก็จะโตแบบสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์เลื้อยนะคะ ก็จะชอบแบบพันขึ้นไปเนาะ ค่ะ เขาจะเลื้อยขึ้นไปนะคะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่ขึ้นไปตรงนี้เลย ต้นพริกออกเยอะเลยค่ะ เราปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ <laughs> เพียงแค่ว่า นานๆก็จะมาดูเขาทีหนึ่งนะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่ค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าเราจะกลับเราก็คงเก็บไปสักหน่อยนะคะ เอาไปไว้ทำน้ำพริกนะคะ <laughs> นะคะ
วันหลังก่อนเก็บ
อ๋อ คุณพ่อบอกวันหน้าค่อยมาเก็บ <laughs> เอาไว้ก่อน คุณพ่อบอกว่าคงจะปล่อยให้นกกินไปก่อน <laughs> แล้วนี่ค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ <laughs> คุณพ่อบอกว่าวันหน้าค่อยมาเก็บ เพราะว่าที่บ้านก็พอมีนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาตินะคะ ป้อจะไปเอาไม้หลัวบ่ ตอนนี้เรานะคะ กำลังจะไปเอาฟืนนะคะ เขาเรียกว่าหลัวพระเจ้านะคะ เพราะว่าหลัวก็คือฟืนนะคะ เราจะเอาไปปู๋จาพระเจ้า เจ้า เราจะนำไปถวายนะคะ วันที่เราจะตานข้าวใหม่ ก็คือว่าเราจะทำบุญข้าวใหม่ทุกปีนะคะ วันตานข้าวใหม่เราต้องใช้ไม้หลัวพระเจ้านะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีข้าวจี่ข้าวหลามด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีพื้นเมืองเรานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอาหลัวพระเจ้านะคะ ที่นี่นะคะ หลัวพระเจ้าก็ต้องใช้ไม้จี้นะคะ ไม้จี้ก็เป็นลักษณะต้นน้ำหนามนะคะ แต่เราก็ไม่ทราบนะคะว่าดั้งเดิมคือใช้ไม้จี้เพราะอะไรนะคะ คือตามบรรพบุรุษ คือดั้งเดิมนะคะ ทำมาก็คือใช้หลัวจากไม้จี้นะคะ เราก็กำลังจะไปเอาไม้จี้ค่ะ เป็นไม้จี้หนามนะคะ เราจะใช้สักสามต้นนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเอากับพ่อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังหาอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย สะดุด นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ไม้จี้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ อันนี้คือไม้จี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของไม้จี้ คือจะมีหนามรอบๆ นะคะ นี่ค่ะ ที่เราจะต้องใช้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปบนเลยนะคะ คือเขาจะมีน้ำหนามอย่างนี้นะคะ อ๋อ เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ ทุกปีเลยนะคะ เราจะใช้ประมาณสามต้นเล็กๆ นะคะ เป็นลักษณะคือเขาเรียกว่าไม้จี้หนามนะคะ เดี๋ยวเราจะเลาะหนามออกนะคะ แล้วก็นำไปบูชานะคะ คือเขาเรียกว่าเป็นหลัวพระเจ้านะคะ ต้องใช้หนามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียบ <laughs> เท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ